วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูฝรั่งนะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์กิมจูค่ะ จุดเด่นสายพันธุ์กิมจูที่สังเกตเห็นก็คือนี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ เวลาเขาออกเขาจะมีช่อหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่3ดอกนะคะ1ดอก1ริม ตรงกลาง ตรงริมตรงกลางนะคะ แล้วก็ข้างๆซ้ายขวา แล้วคราวนี้เราจะทำไงเราก็ต้องมันเยอะจัดนะคะ ลูกข้างๆผลข้างๆมันจะไม่โตนะคะ มันจะไม่โต เราต้องการให้ผลตรงกลางโตสมบูรณ์เราก็เด็ดข้างออกเลยค่ะ เด็ดข้างออกเลยค่ะ นี่ก็จะเหลือตรงกลางนะคะ ถ้าเด็ดตรงกลางออกผลมันก็จะโต แบบนี้ค่ะ นี่อันนี้เราเด็ดออก เนี่ยเราเด็ดออก แล้วมันก็จะโต อันนี้ยังไม่ได้เด็ด นี่เรายังไม่ได้เด็ด ตรงกลางมันจะโตนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่ค่ะ ก้านดอก ส่งตรงไปที่ตรงกลาง ข้างๆเราเด็ดทิ้งเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ผลผลิต ถ้าไว้ยิ่งไม่ได้ผลผลิตค่ะ ลูกจะเล็ก นี่ เด็ดเลย เด็ดเลย เนี่ยค่ะ ให้เหลืออย่างนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวโตกว่านี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการห่อนะคะ